ผมเชื่อว่าถ้าเกิดใครหลายคนกำลังหาซื้อหูฟังไร้สายที่แท้ True หรือว่าหูฟัง True Wireless ที่แท้จริงตอนนี้เนี่ยคงมึนหัวแน่นอน เพราะว่ามีตัวเลือกให้เลือกเยอะมากๆ มีมากกว่า 100 รุ่นซะอีกนะครับ วันนี้แพนก็เลยมานำเสนออีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจไม่แพ้กันกับ 1MORE ComfoBuds Pro หูฟัง True Wireless ของแบรนด์ 1MORE ที่เป็นตัวท็อปเลยนะ ในราคาเพียงแค่ 3,000 ต้นๆ เท่านั้น จะน่าสนใจขนาดไหนเดี๋ยววันนี้แพนมาแบไต๋ดูครับ 1MORE เนี่ยก็เป็นแบรนด์จากจีนนะครับที่จริงจังเรื่องการพัฒนาหูฟังมานาน อย่างหูฟัง In-Ear รุ่น 1MORE Triple Driver In-Ear เนี่ยก็ได้รับการยอมรับอย่างแพร่หลายเลย ว่าเป็นหูฟังที่มีคุณภาพเสียงที่ดีเกินราคาจริงๆ นอกจากนั้นเนี่ยยังได้ Jay Chou นะครับศิลปินชาวไต้หวันที่มาเป็น CCO หรือว่า Chief Creative Officer ที่มาช่วยร่วมพัฒนาหูฟังให้ถูกใจศิลปินมากยิ่งขึ้นด้วยครับ มาดูหูฟัง 1MORE ComfoBuds Pro กันชัดๆครับ นี่เลยมีให้เลือก 2 สีนะครับทางด้านนี้นะครับก็คือสีดำไทเทเนียม และฝั่งนี้นะครับก็คือสีขาวไมก้าเอง จะสังเกตได้เลยนะครับว่าเคสกับตัวหูฟังเนี่ยมีสีแบบสีเดียวกันเลย ส่วนเรื่องของการดีไซน์นะครับก็ต้องบอกว่ามีขนาดที่เล็กกระทัดรัดมากๆเลยนี่ครับ ขนาดเทียบกับมือแพนประมาณนี้นะกำหายไปเลย ขนาดเล็กมาก พกพาสะดวกแน่นอนนะครับ แต่ถ้าเกิดใครสงสัยว่าแล้วน้ำหนักมันเยอะหรือเปล่าเดี๋ยวแพนลองชั่งน้ำหนักให้ดูครับ ก็ต้องบอกว่าในสเปคเนี่ยน้ำหนักที่แจ้งไว้นะครับน้ำหนักอยู่ที่ 50 กรัมเดี๋ยวเรามาดูว่าน้ำหนักตรงตามนั้นหรือเปล่าครับ51 กรัม แล้วถ้าเกิดเป็นแค่ตัวหูฟังอย่างเดียวล่ะ น้ำหนักจะเยอะหรือเปล่า ประมาณสัก 5 กรัมนะครับ 5 กรัมนิดๆ ก็ถือว่าเป็นหูฟังที่มีน้ำหนักเบานะครับ แล้วก็น่าจะพกพาได้สะดวกแน่นอนครับ นอกจากนั้นนะครับ ถ้าเกิดใครที่กังวลว่าตัวเคสเนี่ยจะเป็นรอย ทางแบรนด์ 1MORE นะครับเขาก็แถมเคสซิลิโคนมาให้ในกล่องด้วย เดี๋ยวแพนลองใส่ให้ดูนะครับ ซึ่งสีก็จะ match กับสีที่ทุกคนเลือกไว้นะครับ นี่นะครับตัวซิลิโคนเนี่ยก็หน้าตาเป็นแบบนี้เลย ข้างในนะครับก็จะมีเทปกาวนะครับให้เราติดกับตัวเคสของตัว 1MORE ตัวนี้นะครับพอเราติดไปปุ๊บเนี่ยก็จะได้หน้าตาแบบนี้เลย เรียกได้ว่า 1MORE เขาคิดมาครบจบจริงๆครับ ที่เคสเนี่ยเล็กได้แบบนี้นะครับ เพราะว่าการดีไซน์ของเขานะครับเป็นการเอาก้านหูฟังเนี่ยให้ไขว้กันทำให้ประหยัดพื้นที่เคสได้มากขึ้นเยอะเลยครับ ซึ่งการเปิดฝาเครื่องแบบนี้นะครับก็เป็นการเปิดตัวหูฟังเนี่ยให้ทำการเชื่อมต่อได้ทันทีเลย แต่ว่าถ้าเกิดต้องการจะเชื่อมต่อใหม่นะครับก็กด 3 ครั้งได้แบบนี้เลยนะครับ พอกด 3 ครั้งปุ๊บเนี่ยตัวเครื่องนะครับก็จะเข้าสู่โหมด pairing นะครับเราก็เปิดหน้าบลูทูธในสมาร์ทโฟนของเราแล้วก็ทำการเชื่อมต่อได้เลย แต่ว่านะครับตัวหูฟัง 1MORE ComfoBuds Pro ตัวนี้เนี่ยไม่รองรับการเชื่อม 2 อุปกรณ์พร้อมกันนะครับ สามารถเชื่อมได้ทีละอุปกรณ์เท่านั้นครับ การหยิบหูฟังออกมาเนี่ยก็ทำได้ง่ายดีครับนี่เปิดฝาขึ้นมานะครับ ตัวหูฟังเนี่ยเขาจะเจาะร่องไว้สำหรับให้หยิบง่ายอยู่แล้วนะครับ ก็หยิบออกมาได้เลยแบบนี้ หรือนะครับถ้าเกิดใครไม่ถนัดเนี่ยสามารถกดที่ก้านหูฟัง แล้วก็มือหยิบขึ้นมาก็ได้เช่นเดียวกันครับ ดีไซน์เนี่ยแตกต่างจากหูฟัง True Wireless รุ่นอื่นๆในท้องตลาดมากเลยครับ คือเป็นทรงเหมือนหยดน้ำยาวๆ ที่ปลายก้านตรงนี้เนี่ยก็จะมีไฟซ่อนอยู่ภายใน ให้เห็นสถานะการเชื่อมต่อเวลาเปิดกล่องออกมาครับ แล้วก็จะมีไมโครโฟนข้างละ 3 ตัว ที่ไมค์ตรงปลายก้านรับเสียงพูด แล้วก็มีไมค์ด้านนอกตัวหูฟังกับด้านใน เพื่อนำมาประมวลผลการตัดเสียงรบกวนนั่นเองครับ ซึ่งที่ตัวหูฟังนะครับก็ไม่มีปุ่มใดๆเลย เดี๋ยวแพนลองเปิดให้ดูนะ นี่ก็จะเห็นว่าเป็นก้านเรียบๆแบบนี้เลยนะครับ ไม่ได้มีปุ่มอะไรออกมาเลยนะ ซึ่งก็ได้ใช้การแตะเอาข้างๆนะครับ แตะ 1 ครั้ง 2 ครั้ง 3 ครั้ง หรือกดค้างอะไรอย่างนี้นะครับ ก็เดี๋ยวแพนลองสาธิตให้ดูแล้วกันวิธีการใช้งานนะครับ นี่สังเกตนะครับว่าแพนใส่เรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวแพนลองแตะ 2 ครั้งนะครับ แตะ 2 ครั้งเนี่ยคือการเล่นหรือหยุดเพลง หรือว่ารับสายหรือวางสายนั่นเองครับ อันนี้เล่นเล่นเพลงแล้วนะ แล้วเดี๋ยวแพนลองหยุดให้ดู หยุดเพลงครับสำหรับการแตะ 3 ครั้งนะครับ ก็จะเป็นการเรียก Siri ขึ้นมาใน iOS นะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นใน Android เนี่ย ก็จะเป็นการเรียก Google Assistant ครับ แล้วถ้าเกิดเป็นการแตะค้างนะ ก็จะเป็นการเปิดโหมด ANC นะครับ หรือว่า Active Noise Cancellation นะครับ แต่ว่าต้องเข้าไปในหน้าแอปก่อน จะได้ให้คุณผู้ชมเห็นได้ชัดเจนนะครับ นี่แพนลองกดให้ดูนะ กดค้างนะครับ มันก็จะมีเสียงเด้งในหูนะครับ ว่าเป็นเสียงแบบเข้าโหมดนี้เข้าโหมดนั้นอยู่นะครับเนี่ยมันก็จะขยับไปอย่างนี้ไปเรื่อยนะครับ เรากดค้างก็จะสวิตช์ไปเรื่อย การจะมาปรับให้ดูได้ง่ายเนี่ยก็โหลดแอปของ 1MORE ก็จะง่ายที่สุดครับ ซึ่งค่ามาตรฐานเนี่ยเราไม่สามารถปรับลดหรือเพิ่มเสียงจากตัวหูฟังได้เลยนะครับ เราจะต้องมาทำการปรับแก้ค่าก่อนในแอปของ 1MORE เข้าไปที่แอปนะครับ แล้วกดที่นี่เลย Custom Setting จากนั้นเนี่ยเราก็สามารถเลือกปรับได้นะครับ ว่าเราจะปรับการกดแบบไหนให้เป็นอะไรนะครับ เช่นสมมุติแพนจะกดแบบเนี่ยกด 2 ครั้งที่เป็นเล่นกับหยุดใช่ไหมเปลี่ยนให้เป็นลดเสียงสำหรับด้านซ้าย หรือว่าเพิ่มเสียงสำหรับด้านขวาอย่างนี้ก็ได้ครับ ทีนี้เราก็สามารถปรับเพิ่มลดเสียงจากตัวหูฟังได้แล้วครับ มาถึงประเด็นใหญ่อย่างเรื่องคุณภาพเสียงกันบ้างนะครับ 1MORE ComfoBuds Pro ตัวนี้เนี่ยใช้ Bluetooth 5.0 รองรับ codec 2 แบบนะครับ ก็คือแบบมาตรฐาน SBC แล้วก็แบบคุณภาพสูง AAC ซึ่งก็ต้องบอกว่าทำให้สามารถใช้งานกับทั้ง Android แล้วก็ iOS ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพเลยครับ นอกจากนั้นเนี่ย 1MORE ComfoBuds Pro นะครับ ก็ยังใช้ Dynamic Driver ขนาด 13.4 มิลลิเมตรที่ทำให้การตอบสนองต่อเสียงเนี่ยได้ครบทุกย่านเลยครับ สำหรับเรื่องแนวเสียงนะครับ ก็ต้องบอกว่า 1MORE ComfoBuds Pro ตัวนี้เนี่ยให้เสียงที่ค่อนข้างจะเป็นแนวแฟลตนะ ไม่ได้เร่งเสียงต่ำหรือว่าเร่งเสียงสูงให้เป็นเหมือนหูฟังที่ฟังสนุกทั้งหลายนะครับ ก็จะให้โทนเสียงที่ค่อนข้างธรรมชาติ มีรายละเอียดที่ค่อนข้างดี ส่วนเรื่องมิติเสียงเนี่ยก็กว้างดีครับ ไม่อึดอัด ฟังได้สบายน่าจะเป็น โทนแนวเสียงที่ใครหลายๆคนเนี่ยน่าจะชอบได้ไม่ยาก รวมถึงตัวหูฟังเนี่ยก็ใส่สบายไม่ปวดหูด้วยครับ แม้ว่าหูฟังรุ่นนี้นะครับจะไม่ได้เป็นโทนเสียงแบบเบสหนักๆมาจุกๆ แต่ว่าถ้าเกิดไม่ได้ยินเสียงเบสเลยเนี่ยแสดงว่าอาจจะใส่จุกหูฟังผิดเบอร์ไม่เหมาะกับขนาดหูทำให้เสียงเบสหายไปนะครับ ซึ่งทาง 1MORE ComfoBuds Pro นะครับเขาก็มีซิลิโคนให้ในกล่องอีก 3 คู่ ก็คือขนาดไซส์ใหญ่สุด ขนาดกลางแล้วก็ขนาดเล็ก รวมกับที่ติดมากับหูฟังอยู่แล้วอีก1คู่ รวมเป็น 4 คู่ ก็เลือกให้เหมาะกับขนาดหูของเราครับ อีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจนะครับก็คือนี่เลยในแอป 1MORE นะครับจะมีฟังก์ชันที่เรียกว่า Smart Burn In วิธีเข้าไปก็ไม่ยากครับ กดไปที่มุมขวาบนนะ เข้าไปที่ Smart Burn In นี่จะสังเกตได้ว่าแพน burn ไปแล้วประมาณ 7.11% ถ้าเกิดใครที่ไม่คุ้นเคยกับคำว่า burn นะครับ ก็คือการ burn หูฟังเนี่ยเป็นการปรับให้ไดอะแฟรมของตัวหูฟังเนี่ยเข้าที่เข้าทางมากขึ้น จริงๆ ถ้าจะให้ดีเลยอ่ะก็ควร burn ด้วยเพลงที่เราฟังอยู่แล้ว จะได้รูปลักษณ์ของเสียงเนี่ยที่ตรงตามต้องการเรา แต่ว่าถ้าเกิดใครขี้เกียจ burn หูฟังนะครับ ทาง 1MORE เนี่ยเขาก็มีฟังก์ชันตัวนี้มาให้ ซึ่งก็จะทำให้การ burn หูฟังเนี่ยสะดวกสบายมากขึ้น แล้วเราก็จะได้หูฟังที่เสียงดีขึ้นครับ ส่วนเรื่องเสียง delay เนี่ยแพนทดสอบการดูวิดีโอกับ YouTube ก็ไม่พบปัญหาเลย เสียงตรงปากทั้งหมดครับ ส่วนการเอาไปเล่นเกมจะรู้สึกว่าเสียงออกช้ากว่าหน้าจอนิดนึง แต่ก็เป็นธรรมชาติของหูฟังแบบ True Wireless ครับ ระบบตัดเสียงรบกวนหรือว่า ANC ในหูฟังรุ่นนี้เนี่ยเรียกว่า 1MORE Quiet Max นะครับ ก็จะเป็น Active Noise Cancellation แบบ Hybrid นั่นเอง สามารถปรับได้ถึง 5 รูปแบบนะครับ ปรับได้ 2 ที่ก็คือกดผ่านก้านนี้ก็ได้ นี่ดูในแอปเลยนะ กดนี้ก็ได้นะครับปึ๊บมันก็จะทำการปรับตรงนี้ หรือว่าจะกดที่ตัวแอปเพื่อปรับก็ได้เช่นเดียวกันครับ โดยระบบการตัดเสียงรบกวนนะครับ มีตั้งแต่อันนี้เลย ปิดระบบตัดเสียงรบกวน เปิดระบบตัดเสียงรบกวนแบบเต็มขั้น เปิดระบบตัดเสียงรบกวนแบบปกตินะครับ และอันนี้ก็คือให้เสียงภายนอกผ่านเข้ามาได้ ส่วนอันสุดท้ายนะครับก็คือเป็นการตัดเสียงลมนั่นเอง ซึ่งแพนลองใช้โหมดนี้นะ ตัดเสียงรบกวนแบบเต็มขั้นเนี่ยได้ผลดีมากๆเลย ต่อให้แพนอยู่ที่คนพลุกพล่านเนี่ยก็ยังให้เสียงเหมือนแบบเราอยู่ในโลกส่วนตัวเราอยู่ในบ้านเลยครับ แต่ก็ต้องเข้าใจนะครับว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่มีหูฟัง ANC ตัวไหนที่สามารถตัดเสียงรบกวนภายนอกได้แบบหมดจดหมดทั้งหมดเลย ก็จะเป็นการตัดเสียงย่านความถี่ต่ำเช่นเสียงรถ เสียงฮึม เสียงอะไรที่มันทุ้มๆหน่อยนะครับ ก็จะยังมีเสียงคนเล็ดลอดเข้ามาให้ได้ยินบ้าง อันนี้ก็เป็นเรื่องปกติของหูฟังตัดเสียงรบกวนภายนอกนะครับ แล้วนอกจากนั้นนะครับ 1MORE ComfoBuds Pro เนี่ยก็ยังมีโหมด Transparency นะครับ หรือว่าโหมด Pass Through ของเขานั่นเอง ที่จะให้เสียงภายนอกเนี่ยเข้ามาในตัวหูฟังได้ ก็เหมาะกับการไปฟังเพลงด้านนอก หรือว่าเดินอยู่ริมถนน หรือว่าต้องข้ามทางม้าลาย การได้ยินเสียงภายนอกก็ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนั่นเอง นอกจากนั้นนะครับยังมีอีกฟังก์ชันหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลย ก็คือฟังก์ชันการตัดเสียงลม ซึ่งปกติแล้วเนี่ยหูฟัง ANC พวกนี้นะครับเวลาที่เราตัดเสียงรบกวนเนี่ยถ้าเกิดมีลมแรงๆจะได้ยินเสียงแบบหึ่ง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 นิดนึงนะครับ แต่ว่าโหมดนี้เนี่ยก็จะช่วยตัดเสียงลมพวกนั้นออกไปได้ ก็อาจจะเหมาะกับสถานการณ์แบบ นั่งซ้อนมอเตอร์ไซค์หรือว่าเดินริมชายหาด พวกนี้ก็น่าจะดีครับ เป็นหูฟัง True Wireless ยุคนี้นะครับ ไมโครโฟนต้องดีด้วย
นี่ตอนนี้แพนกำลังอัดเสียงจาก 1MORE ComfoBuds Pro โดยตรงเลยนะ เป็นไงครับ เสียงคมชัดดีไหม ซึ่งหลังจากที่แพนได้ลองใช้โทรศัพท์จริง ๆ ดู ปลายสายเนี่ยก็ไม่มีอาการบอกว่าให้พูดใหม่หรือให้พูดซ้ำนะครับ เพราะว่าเสียงเนี่ยก็ชัดเจนดี
และนอกจากนั้นนะครับ หูฟัง 1MORE ComfoBuds Pro เนี่ยยังสามารถใช้ข้างเดียวในการคุยโทรศัพท์ได้ด้วย ซึ่งแพนก็แนะนำให้ใส่หูฟังข้างเดียวในการคุยโทรศัพท์นะครับ เพราะว่าจะได้ไม่รู้สึกอึดอัด จะเป็นข้างซ้ายหรือข้างขวาก็ได้ เพราะว่าเป็น master ทั้งคู่ครับ แต่ว่าถ้าเกิดต้องการใส่ 2 ข้างจริง ๆ ก็แนะนำให้เปิดเป็นโหมด Transparency หรือว่าโหมด Pass Through ของ 1MORE นะครับ เพื่อให้เราได้ยินเสียงภายนอกเข้ามาด้วย จะได้ไม่รู้สึกอึดอัดนั่นเองครับ หูฟังตัวนี้มีแบตเตอรี่ที่อึดใช้ได้เลยนะครับ คือถ้าเกิดปิดระบบตัดเสียงรบกวน ก็จะใช้งานต่อเนื่องได้นานถึง 8 ชั่วโมง และ 28 ชั่วโมง ถ้าเกิดเอากลับไปชาร์จในเคสด้วย แต่ว่าถ้าเกิดเปิดโหมดตัดเสียงรบกวน จะใช้ได้ต่อเนื่อง 6 ชั่วโมง และ 20 ชั่วโมง ถ้าเกิดชาร์จกับเคส แถมถ้าเกิดแบตหมดเนี่ยสามารถชาร์จด่วนภายใน 15 นาที ใช้งานได้ถึง 2 ชั่วโมงเลย ส่วนการชาร์จเนี่ยจะใช้การชาร์จผ่านพอร์ต USB-C อย่างเดียวครับ ไม่มีระบบชาร์จไร้สายครับ มาถึงข้อสังเกตกันบ้างครับแพนว่านะการใช้หูฟังรุ่นนี้นะครับจะต้องใช้ความจำพอสมควรเลย ความจำยังไงครับ ก็คืออย่างนี้ครับ มันสามารถแตะ 2 ครั้งได้ใช่ไหมครับ แตะ 3 ครั้งหรือว่าแตะค้างก็ได้ ทีนี้เนี่ยเราก็สามารถ custom ได้อีกในแอป 1MORE นะ ว่าเราจะให้แตะ 2 ครั้งเป็นอะไร ข้างซ้ายข้างขวาเป็นอะไร ซึ่งอันนี้ก็ต้องใช้ความจำพอสมควร แต่ว่าก็ยังไม่ยากเท่าไหร่ครับ ที่ยากจริงๆเนี่ยก็คือเรื่องระบบ ANC หรือว่าตัดเสียงรบกวนนั่นเอง พอเรากดค้างเนี่ยก็จะมีเสียงสะท้อนกลับมานะครับว่าโอเคเราอยู่ในโหมดไหน ซึ่งเสียงแต่ละโหมดเนี่ยจะแตกต่างกัน เราก็ต้องอาศัยความจำครับว่าโอเค โหมดนี้นะ เป็นเสียงนี้ โหมดนี้เป็นเสียงนี้ อันนี้ก็จะยากนิดนึง ถ้าจะให้ง่ายเนี่ยก็ปรับผ่านแอป 1MORE ครับ รีวิวที่ดีต้องมีราคาครับ หูฟัง 1MORE ComfoBuds Pro หูฟัง True Wireless ตัวท็อปของแบรนด์ 1MORE มีราคาเปิดตัวอยู่ที่ 3,290 บาทครับ ถือว่าเป็นราคาที่สามารถสู้กับคู่แข่งในราคาระดับนี้ได้เลยครับ ยังไงก็หาโอกาสไปลองฟังเสียงกันดูนะครับ ว่าคุณจะชอบสไตล์เสียงของหูฟัง 1MORE ComfoBuds Pro ตัวนี้หรือเปล่าครับ